สวัสดีเพื่อนๆนะครับสวัสดีเนาะนะครับ สวัสดีกันนะครับ สวัสดีวันนี้ก็วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ เดือนธันวาละหกสามนะครับเนาะก็เจอกับผมแล้วเนาะกับต้าเมคโคสเมิง Excavator นะครับวันนี้ก็มาเล่นบ้านนาอองนะครับผมนะครับก็มีหลายคนเพื่อนๆหลายคนเนาะถามกันเข้ามาเนาะ นะครับ ว่าไอ้ใบพัดนะครับ ตัดหญ้านะครับ ติดตั้งเมคโครทำยังไงเนาะเดี๋ยวผมพาไปดู เล่นๆก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวในส่วนของเรื่องงานเรื่องอะไรเดี๋ยวค่อยถามนาอองเนาะ ว่าแกทำไปถึงไหนแล้วนะครับเนาะ ทำเครื่องตัดหญ้าใช้เองนะครับ นี่เดี๋ยวพามาดูนะครับ ผมก็มาถึงบ้านน้าอองแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวพาดูนะครับ นี่ครับ ที่ว่าทำเองนะครับ ผมนะผมก็ไม่รู้นะ ท่านผู้ชมก็ดูกันเอาเองเนาะนะครับ ส่วนที่น้าอองแกซื้อมานะครับ มีใบมีดนะครับทำเองใบมีดซื้อแค่ใบมีด กับมอเตอร์นะครับ ที่เหลือแกทำเองหมดนะครับ ก็ ติดตั้งนะครับเนี่ย ซื้ออะไรมาใส่แบบสุดๆเลยนะครับ นี่นะครับ ใช้เป็นมอเตอร์นะครับ สายไฮดรอลิกสองสองเส้น นี่เพิ่มเข้ามาครับจากวันก่อน นี่เพิ่มเข้ามาเป็นอันนี้เป็นทีนี้ใส่เนี่ยใส่ ใส่นะครับเมื่อก่อนใส่แบบตรงมันแข็งนะครับ ทีนี้เวลาตัดหญ้ามันจะยืดหยุ่นได้เลยนะครับ เวลา พื้นไม่เสมอนะครับ นี่ทำเองครับ เดี๋ยวออกงานแล้วครับ คนเห็นคนชอบกันเยอะนะครับ นี่ก็จะติดตั้งกับเจ้าคูโบต้านะครับ เค เก้าหนึ่งขีดสาม คันนี้แหละพี่น้องนะครับ คันนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ลูกโรลเลอร์ก็ห้าตัวก็ถ่ายดูแล้วเนาะนะครับ ห้าตัวนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรวน นี่ บางคนที่ยังสงสัยอยู่นะครับ ไม่ทำขายนะครับทำใช้เองนะครับ ไม่ทำขายไม่ทำขายนะครับ ใช้เองนะครับ รูปร่างมันก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตัดได้หมดเลยนะครับ สูงต่ำได้หมดนะครับ นี่ ชอบตรงที่ว่าทำเองเนี่ยไอ้ตรงนี้ยืดหยุ่นนะครับ ทีนี้ใส่บุ้งกีนะครับ ไม่ต้องขยับนะครับ ตัดเองของมันเองนะครับ นะ ดัดแปลง ใส่ตัวนี้เชื่อมหากัน แล้วตัวนี้ ยิงเข้าสองตัวสองข้างนะครับซ้ายขวาตัดได้หมดครับ นะ พามาดูขำๆเนาะสนุกสนุกนะครับ โรลเลอร์ห้าตัวไม่แตกเลย ดีกว่าเดิมอีกครับนะครับ ใช้งานมา เยอะแล้วตอนนี้รู้สึกว่า สัมผัสมาว่า มันดีกว่าเดิมตึงนะครับ มันตึงนะครับพี่น้องเนาะมันตึงนะครับ เอา เอาเดี๋ยววันไหนวันหนึ่งตัดหญ้านะครับ เดี๋ยวจะพาให้ดูเนาะนะครับ ว่าการทำงานหลังจากที่วันก่อนเรา ยิงตรงกับตัวนี้เลยนะครับ แต่ตัวนี้เรามาใส่ตัวนี้นะครับ มันมีความยืดหยุ่นนะครับ มารอชมกันเนาะนะครับ กับฝีมือของน้องนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็พาท่านผู้ชมมาดูเฉยๆนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็โอเคเนาะ สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ